สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ ผู้ที่ทำธุรกิจนะคะชื่ออะไรคะ
สาธิตเลี้ยงแก้วครับผม
อยากทราบว่าทำธุรกิจอะไรคะ
ครับขับรถแมคโคร
แล้วเริ่มทำธุรกิจได้อย่างไรคะ
เป็นความชอบ ที่ว่าเมื่อก่อนเคยมีรถไถนาแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นขับเป็นเปลี่ยนเป็นรถแมคโครรายได้มันจะดีกว่าครับผม
แล้วประเภทธุรกิจเป็นธุรกิจแบบไหนคะ
เป็น งานบริการ ขุดดินปรับพื้นที่กวาดป่าอะไรแบบนี้ครับทั่วไปรถใช้รถแมคโครเป็นรถแมคโครเล็ก
ค่ะแล้วมีการเสียภาษีอะไรบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับถ้าไปงานพวกเหมากับเกี่ยวกับงานขุดลอกของอบตก็ต้องมี เสียภาษีเหมือนกันหักภาษี รายได้ บุคคลธรรมดาก็ต้อง เสียภาษีเหมือนกันครับผม
ค่ะแล้วก็การในการทำงานมีประสบปัญหาอะไรบ้างคะ
ครับก็เรื่องปัญหาไม่ค่อยมีก็มีบ้างก็เรื่องซ่อมปัญหารถเสียเล็กๆน้อยๆซ่อมก็ต้องซ่อมแซมไปตามสภาพ ทั่วไปมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับผมก็ทำงานได้ตลอดปีรถแมคโครเล็ก ครับผม
แล้วมีการใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างคะในการทำงาน
ก็พวก ระบบ GPS ติดตามรถแบบนี้ครับมันก็มีอยู่บ้างพวกระบบเกี่ยวระบบไฮดรอลิกใช้ไฮดรอลิกรถแมคโครก็มันธรรมดามันมีระบบครับผมไม่มีไม่มากเท่าไหร่ครับ
ค่ะการสัมภาษณ์ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับ